ร้านแอดมินฟินบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online 4 ROV และก็ยังมี Freefire อีกด้วยนะครับ ปลอดภัยสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่แอดมินฟินเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม สำหรับใครที่กำลังหาเว็บดีเล่นอยู่นะครับผมผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ จี หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับมีครบหมดทั้งเกมกีฬามากมายและอื่นครบวงจรนะครับระบบ auto แนะนำเพื่อนรับเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดเล่นกับเพื่อนนะครับมีปัญหาในการเล่นสามารถสอบถามแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แอดไลน์ไปเลยที่ แอท จี หนึ่งเก้าหนึ่ง โอเคนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในกิจกรรม เอฟ โอ ซี สงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมก็กิจกรรมนี้มันมานานแล้วล่ะเพิ่งว่างมาเปิดนะครับผมก็มา เรามาเปิดกันดีกว่านะก็รูปแบบหนึ่งกับสองรูปแบบสองใช้สองเหรียญเหมือนเดิมนะครับผม นะ แล้วก็แลกครบนู่นนี่นั่นได้ ครบหมื่นห้าได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเลยนะ นี่ครบหมื่นหนึ่งก็จะได้กองหน้า ICON กองหน้านะครับ อันนี้ได้ครบ ห้าพัน ได้หกสิบบวกหกด้วยนะแต่ว่าเราวันนี้เราแลกแค่ สี่พัน ก็พอนะวันนี้ไม่ไหวนะครับ <laughs> งบน้อยนะครับใช้สอยอย่างว่าประหยัดนะครับมาเดี๋ยวเราไปแลกอันนี้ก่อน แลกนี่เลยกิจกรรมเหรียญคูณสองได้แลกเชลด้วยเหรียญคูณสองด้วยเติมไปประมาณประมาณ สามพัน เองนะแต่รวมๆได้เกือบ ห้าพัน เลยนะก็ เดี๋ยวไปจ่ายกันเลยดีกว่านะเอาอันนี้ไปก่อน สองพันห้าร้อย ไม่ได้สามร้อยกว่าเหรียญเลยนะจากสองร้อยห้าสิบเหรียญนะครับก็จัดไป ไป โอเคแล้วก็ มันเหลืออันนี้ก็เอาเป็น เอฟ ซี แล้วกันนะเพราะเศษมันเหลือพอดี โอเคแล้วก็มี สามหมื่นแปดพัน มันจะได้อันนี้อันหนึ่งเนาะ โอเคได้เหรียญคูณสองนะครับ แล้วก็น่าจะหมดแล้วล่ะเหลือเศษไว้แล้วกันนะเก็บไว้ได้ ประมาณหกร้อยหกสิบเหรียญนะครับ หัวอาจจะบังนิดนึงนะแต่เห็นอยู่นะหกร้อยหกสิบเหรียญนะครับก็ จัดไปเดี๋ยวไปส่งกันเลยเดี๋ยวอันแรกก่อนเดี๋ยวเอาเป็น GR แล้วกันนะเพราะว่าดูทรงถ้าประมาณนี้มันอาจจะไม่ถึง ICON นะครับ เอา GR top ร้อยบวกแปดแล้วกันนะครับผมก็ไปเปิดไปเลย หรือเอาอันนี้มันไม่น่าถึงเติมประมาณนี้ไม่น่าถึงนะก็เอา GR แล้วกันนะไปโอเคอีเหรียญนึงเดี๋ยวเหรียญนึงไปก่อน ยี่สิบ UCL โอเคมาเดี๋ยวอันนี้ มันต้องกดยังไงวะ กดสองร้อยไปเลยรอบแรกแล้วกันเนาะเผื่อมันจะฟุกได้เจ็ดอันทีเดียวนะครับมาประเดิมสองร้อยเหรียญไปก่อนเลยมาสามสองหนึ่ง ICON ร้อยเจ็ดมานี่ก็คุ้มเหมือนกันนะไม่รู้ช่วงนี้จะคุ้มหรือเปล่า ไป หกตัว ได้อยู่มั้งหกตัวเหลืออีกตัวนึงได้ได้อะไรเนี่ย top ร้อยบวกห้าด้วยอันนี้ โอเคอยู่หรือเปล่าวะ โอเคแล้วก็มีอีกหกสิบนะเดี๋ยวไปทีละยี่สิบ ไม่มาวะ ไม่มา เฮ้ย ICON เฮ้ย ICON ร้อยเจ็ดโอ้โห เอาวะ ICON ร้อยเจ็ดวะ งงเลยทำไมภาพค้าง เอาวะ ICON ร้อยเจ็ดมาเฉยวะเฮ้ยได้อยู่ สองพันเติมสองพันสามพันเองเนี่ย ICON ร้อยเจ็ดวะ เฮ้ยเอาวะได้อยู่มามา มาครับเหลืออีกอันนึงจะได้ GR top ร้อยบวกแปดละไปเทยี่สิบโอเคเรียบร้อยครับผมเฮ้ย ICON มาว่ะเอาสิไม่เลยอาจจะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวรับไปเลยทั้งหมดนะครับโอเค เอาอันอื่นอีกไหม มันเหลืออีกสามร้อยก็เอา G เอา GR นี่แหละเนาะ ICON น่าจะไม่ถึง GR นี่แหละตบมือสิครับรออะไรเออสิ GR แล้วกันเนาะไปเลยไปอีก คุ้มละร้อยเจ็ดไม่รู้มันจะคุ้มหรือผมจะเปิดได้อะไรสองร้อยทีหรออาจจะไปครับอยู่สามร้อยสิบเอาสองร้อยไปเลยกัน บวกแปดตรงนี้มาหน่อยไอ้อะไรนะ multi card บวกแปด สองร้อยทีไปเจ็ดอันพอดีเลยโอเค สุดยอดพี่น้องประชาชนแปดใบเอ้ย top ร้อยบวกแปดสองใบ เอาวะ ดมยาดมแป๊บ สดชื่นโอเคไปอีกยี่สิบเอาออมต้องเลือกเหรอ อันนี้ไปเผื่อจะได้นะเผื่อฟุก ถ้าเปลี่ยนแบบนี้มันได้ของดีกว่าเนาะ ไม่น่าถึงเอานี้แหละนะไปเหมือนเดิมหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว โอ้สี่ตัว ห้าตัวอีกสองตัวเนี่ยหกตัวเอาไม่ใช่ ห้าตัว หมดแล้วยี่สิบสุดท้ายครับผมได้แค่ห้าตัวเนาะ ดูนะมันจะออกมาเป็นหกตัวดูนะ แน่ไม่ออกเลยโอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวรับการ์ดไปก่อนแล้วกันนะ มีห้าตัวก็มันรับได้เนาะมันไม่หายใช่ไหม เออน่าจะรับได้แหละ โอเคเออรับได้นะ แล้วก็มารับตรงนี้ได้เป็น top เอ็ม ซี top ร้อยบวกห้านะครับก็ได้ ICON ร้อยเจ็ดไปลุ้นกันด้วยนะโอ้โหตกใจเลยมาเฉยนะ ไปเลยครับโอเค ได้ชุดสงกรานต์ด้วยนะก็โอเค เดี๋ยวไปดูการ์ดกันนะว่าได้เท่าไหร่นะครับได้อะไรมั่งนะโอเคไป โอเค นะครับมา รับการ์ดไปที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ในตัวมีอยู่ สองพันสี่ร้อย ล้านนะก็เดี๋ยวไปเปิดกันนะว่าได้เท่าไหร่แต่ ได้คอนมานี่คือคุ้มมากนะครับตอนนี้นะ โอเคไปเดี๋ยวเปิดการ์ดกันเลย สองพัน ล้านนะครับอันนี้ได้เยอะอยู่นะสี่พัน หกร้อย สามร้อยนะครับอะไรไม่รู้ในการ์ดมั่วหมดสี่ร้อย โอเคโอ้โหการ์ดสุ่มอะไรเต็มเลยมันเกี่ยวกันปะวะอ๋อนี่คำว่าใหม่เนาะ มานี่ก่อน สามสิบถึงสามร้อยป่ะ ร้อยสี่สิบล้าน มาเดี๋ยวเปิดให้หมดเลยทุกอัน <laughs> ไม่รู้รวมๆกันไปนะครับของฟรีของเปิดกิจกรรม ได้หมด โอเค มันก็โอเคอยู่นะของข้างในมันก็ได้อยู่ สิบถึงร้อย ยี่สิบถึงสองร้อยนะครับร้อยยี่สิบ แล้วก็อะไรอุ้ยห้าสิบถึงพันเนาะ อันนี้ได้สองร้อยเจ็ดสิบนะครับแล้วก็อันนี้สุดท้าย ห้าสิบถึงห้าร้อยได้มาทั้งหมดอู้สี่ร้อยแปดสิบโอเคอยู่นะ เก้าสิบหกบวกหนึ่งถึงบวกห้านะครับสามใบ ไป ไล่ดวงใช่ไหมมันต้องไล่ดวงก่อนเนาะ เฮ้ย เอ็ม ซี มาแล้วเวอร์แปด โอ้สตอยคอแพงบอกว่าบวกห้าป่ะ อ๋อ บวกสามสามร้อยกว่าล้านโอ้ตายเลยคือ rate แม่งจะไม่ขึ้นบวกห้าเลยเว้ย โอ้โหเคดิล่า เก้าสิบหกบวกสามบวกห้านะครับสองใบ ไป เอ็ม ซี โอ้ไม่ใช่ เอ็ม ซี เฮ้ย UCL เบนเซม่า บวกห้าปะ สวย เจ็ดพันห้า เฮ้ยได้อยู่ มาดริดเข้ารอบเบนเซม่าด้วย เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย เอาว่ะเบนเซม่าว่ะ ต้องมาเทียบกันว่าปีไหนเก่งกว่ากันยี่สิบเอ็ด ที วาย แต่ยี่สิบเอ็ด ที วาย น่าจะเก่งกว่าเยอะ <laughs> ถ้าไอ้ตัวนี้เข้ารอบอาจจะเก่งกว่า นะโอเคครับผมโอ้โหเบนเซม่าว่ะ มาต่อที่เก้าสิบแปดบวกหนึ่งบวกห้าครับผมขอยี่สิบ UCL นะ ขอบวกห้าแล้วกันไป ใบเดียวได้บอกว่าบวกห้าเนี่ย โอ้ วี ที อาร์ ว่ะบวกเจ็ด สเปนโอ้โหโฮคินซานเชสป่ะโอ้โหบวกหนึ่งด้วย ยังเกลือจริง rate แม่งจะ drop โอ้โห โฮคินซานเชสมาครับเก้าสิบแปดบวกสามบวกห้านะครับสามปีขอยี่สิบ UCL ปีที่เข้ารอบนะมาดริดอะไรอย่างนี้นะ ไป จิ้มเบาๆ โอ้เฮ้ย โอ้โหอยู่เป็นตุ๊ดเรียบร้อยโวดาโดบวกอะไรเหอะ บวกสี่โอ้แต่อุ๊ยพันล้านก็ได้อยู่นะแต่มันตกรอบไปแล้วดิยูเวนตุสตกตั้งนานแล้ว โอเคครับยูโอ้โหโวดาโดแต่ stat มันดีมากเลยนะแต่ว่าเสียดายที่ตกรอบ <laughs> มาต่อกันที่เก้าสิบแปดนะครับบวกห้านะครับขอ เอ็ม ซี กับยี่สิบ UCL วี ที อาร์ อย่ามานะมึงนะ ไป สาม สอง หนึ่ง มาป้ายกับพริบพอดี ทีแรกจะกดแล้วรอป้ายกับพริบมา แพงๆหน่อยดิเก้าแปดบวกห้าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยหน่อยเออ เฮ้ยบาเยิร์นตกเลยนี่ว่าโอ้โห พันล้านโอ้โหลืมไปเลยว่าบาเยิร์นมันตกรอบไปแล้ว โอ้ตาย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  <laughs> แล้วเราก็ดีใจคิดว่าเออนอยเออร์บาเยิร์นโอ้โหตกรอบไปแล้วนี่ว่าลืม โอเคครับประมาณนี้นะนอยเออร์ มาครับมาที่การ์ดใบนี้เลยครับผม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยบวกนี่เพิ่งเพิ่งเคยเห็นเลยนะกิจกรรมนี้กิจกรรมแรกเลยนะครับมา ขอเทพๆหน่อยร้อยบวกมันโอ้มันก็เยอะอยู่นะตัวที่แบบในปีนี้ เอ็ม ซี อ่ะ เอ็ม ซี อ่ะขอ เอ็ม ซี เอ็ม ซี ดีสุดแล้วเพื่อน มาหน่อย สวยแต่ใครวะเบอร์สิบแปด ใครอ่ะ อุ้ยสามพันล้านได้อยู่นะแบรีออสอ๋อมา stat ร้อยบวกพอดี หนึ่งร้อยพอดีแล้วได้บวกห้าเป็นร้อยหกสามพันล้าน ก็ได้อยู่นะก็ได้ <laughs> โอเคครับมาที่ top ร้อย พี เอ็ม ซี บวกห้านะครับโอ้โหมันได้ทุกตัวจริงหมื่นกว่าล้านสองหมื่นกว่าล้านเน็ตเวทซีดาอะไรเงี้ยอองลีโรนัลโดนี่คือสี่หมื่นล้านทั้งนั้นนะ นะ มาหน่อยเดี๋ยววะ เอ็ม ซี top ร้อย ค่าซีดมาพอดีเลย โรนัลโดดอเด็กเนี่ยโดสองตัวเนี่ยสักตัว ไป โรนัลโด เฮ้ย เบอร์สิบเอ็ด โอ้โหมา พันล้าน top ร้อยคือตัวอื่นไม่ได้เลย โอ้โหมา เย็ดเลยโอ้มามาเนี่ย top ร้อย เอ็ม ซี โอ้โหสาวหวังมาเยอะเลย ตัวแพงๆประมาณหมื่นกว่าล้านเยอะแยะนะห้าหกพันเยอะแยะโอ้มาพันล้าน สุดยอดจริง โอเคนะครับผมก็คัดเรียบร้อยแล้วนะประมาณนี้แล้วกันนะก็มีพวกประมาณ <laughs> พวกที่น่าจะได้พวกบาร์มานี่รวยเลยแต่ดูทรงไม่น่ามาแล้ว <laughs> ไป top ร้อย ปี GR นะครับบวกแปด สองใบ ไปกับพี่มาพอดีเลยอย่างกันรู้กันเฮ้ยมันภาพวาร์ป เฮ้ยใครวะ สเปน โกเก้ เฮ้ยหมื่นล้านได้อยู่แต่ขายออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โกเก้บวกแปดครับหมื่นล้านก็พอได้นะแต่ไม่รู้จะขายออกหรือเปล่า มาครับตัวที่สอง จริงๆแจ็ครัดเวลก็ได้นะเพราะว่าถ้าถ้าเอามาก็ได้น่าจะได้ใช้อยู่ มาค่าซีดมาอีกแล้วเอ้ยป้ายกระพริบไป ป๊อกบา ยี่สิบสี่ใครวะเบเยลินปะ กูว่าแล้วเบเยลินเท่าไหร่อ่ะ หมื่นห้า มันจะขายออกเปล่าวะเบเยลิน แต่ถ้า full อาร์เซนอลอะไรนี่ก็น่าจะใช้ได้อยู่เปล่า นะครับ โอเคนะหมื่นล้านสองตัวก็โอเคนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าขายออกหรือเปล่านะ มาครับใบสุดท้ายไฮไลท์หลักของเราแล้วนะ icon pack โอ วี อาร์ ร้อยเจ็ดขอเหอะตอเลสอย่าไปเอากาตูโซ่ไม่เอา <laughs> นะครับ กาตูโซ่ไม่เอา นะเดี๋ยวรอค่าซีดมา ร้อยเจ็ดจริงๆมันลุ้นตัวเทพๆได้เลยนะเว้ยไม่ใช่แค่พวก ถูกๆอ่ะ มาหน่อยเฟอร์นันโดตอเลส แพงที่สุดเลขหนึ่ง ไป แพงๆ เฮ้ย โอ้โหเบอร์อะไรวะเนี่ยเยอรมันเฮ้ยฟิลิปลามเท่าไหร่วะ แพงปะ หมื่นสองเฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยก็ได้อยู่นะฟิลิปลาม บักโจ <laughs> เฮ้ยฟิลิปลามก็หมื่นสองก็ขายได้ เฮ้ยก็โอเคนะ ICON ได้หมื่นกว่าล้านก็โอเคนะ ถือว่ายังพอโอเคอยู่นะ นะครับฟิลิปลาม เอ พี ยี่สิบห้า จริงก็อยากลองใช้เหมือนกันนะตัวนี้นะแต่ว่าไม่รู้อาจจะไม่ได้เก่งแต่แบบทรงเดียวคิมิดนะ โอเคครับประมาณนี้นะเดี๋ยวไปสรุปราคากันว่าได้เท่าไหร่นะครับผมโอเคปะ โอเคนะครับผมก็ได้ไปคิดราคากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เติมไปประมาณ ประมาณสามพัน สามพันห้านะโดยรวม สามพันห้าร้อย ครับก็ได้ แลกชงแลกเชลได้ คูณสองด้วยจากกิจกรรมนะก็เหรียญเพิ่มอะไรเพิ่มนะก็ได้มา ประมาณนี้นะแล้วก็เปิดมาได้นักเตะนะครับได้มาทั้งหมด หก หกหมื่นสองพันสองร้อยหก ล้านนะครับ นักเตะ หกหมื่น ล้าน แต่แน่ไม่แน่ใจว่ามันจะออกหรือเปล่านะบวกแปดสองตัวเนี้ย <laughs> นะครับเบเทลินกับโกเก้เนี่ย แล้วก็ตังหักลบจากที่มีอยู่นะครับ ได้อีก เก้าพันห้าร้อยสี่ ล้านนะครับ ก็ ทั้งตังทั้งเตะรวมกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เติมน้อยมากนะ แต่ได้ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ล้านเลยนะครับผม ว้าว ว้า เจ็ดหมื่นล้านเลยนะ เอาเรื่องนะ เอาจริง เติมสะ สามพันห้าเองนะครับ เจ็ดหมื่นล้าน จะขายไม่ออกเบเทลินนะ <laughs> นะโกเก้ไม่รู้ขายออกหรือเปล่าเนี่ย โอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะ เปิดทีหลังแต่ก็ยังดังอยู่นะช่วงนี้นะ ยังพอโอเคอยู่ยังพอแบบ ยังพอคุ้มอยู่นะกิจกรรมนี้นะ โอเคครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Upside down.